สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของเดือนนี้นะครับผม เรามาดู time frame day ก่อนนะครับ ทองนะครับ สร้างแนวรับนะครับ จบ bullish นะครับผม ตอนนี้มีโอกาสที่เขาจะลงมาทำไส้เพื่อลากกลับขึ้นไปนะครับ แต่4ชั่วโมงสวยนะครับ เราจะเห็นว่าช็อตนี้นะครับ ลงมาบริเวณแนวรับแล้วทั้ง trend line นะครับ แล้วก็ time frame day เป็น bullish นะครับ มีโอกาสที่จะ สวิงกลับขึ้นไปนะครับ ผมคิดว่าผมจะ วางแผนหาจุดเข้าสวิงนะครับผม ต้องรอ 4 ชั่วโมงแท่งนี้จบแท่งนะครับ แล้วก็ รอตลาด pre-London เปิดนะครับ น่าจะกลับไปได้อยู่นะ 400-500 จุดนะครับผม จังหวะสวิงนะครับ ส่วนถ้าใครจะ scalp ผมมองว่าจังหวะนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่เราจะ scalp ขาลงนะครับ เพราะว่าถ้าเราดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ trend line นี่นะครับ มีโอกาสที่จะโดนเด้ง มากิน stop loss นะครับ ผมว่าเบรกตรงเนี้ย เล่นมาตรงนี้ง่ายกว่า 200 กว่าจุด 200-300 จุดนะครับผม กรณีเล่นลงอาจจะ รอเขาออกข้างอีกสักนิดนึงแล้วค่อยเล่นลงนะครับ นี่เป็นแผนทองนะครับผม ผมรอสวิงนะสำหรับทองนะครับ Time frame day GJ โอ้โห ไม่ไปไหนเลย doji นะครับ สร้างแนวรับนะผม 4 ชั่วโมง GJ น่าจะต้อง เล่นสั้นอย่างเดียวแล้วมั้ง ไม่ค่อยสวยเลย ซ้ายมือแนวรับค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่ารอหลุดนี่เลยดีกว่า 300กว่าจุดนะผม ถ้าหลุดไปได้นะ กรณีเล่นขึ้น แนวรับค่อนข้างเยอะนะครับ เบรกบริเวณนี้อาจจะพอเล่นได้นะครับ 200กว่าจุดนะครับ พอๆกันเลยนะครับ ก็แผน GJ ผมก็รอ กรอบนี้แล้วนะครับ เพราะว่า เนี่ยแนวรับเต็มเลยนะครับ มีไส้อีก รอหลุดทีเดียวเลยนะครับผม ก็เมื่อวานผมก็มีเข้าไปนะครับ แต่ว่า ออกบริเวณเกือบทุนนะครับ เข้าจังหวะเบรกตรงนี้ไปนะครับผม ทุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือในกลุ่มเขาเข้าไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ เหมือนเขาเห็นว่าแท่งนี้นะครับ จบไม่มีไส้ทางด้านล่าง หลังจากนั้นก็รอแท่งนี้นะครับ ลงมาทำไส้แล้วก็เข้าจังหวะเบรก คือในกลุ่มเขาทุนดีกว่านะครับ ผมไป เข้าเบรกปลายไส้ทางด้านบนครับทำให้ทุนค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ ก็เลือกที่จะ คือเขาเด้งไปแล้วแหละ 80 จุดนะครับ กลับมาบริเวณทุนผมก็เลือกที่จะออกก่อนดีกว่า ก็มีเมื่อวานมีพี่ในกลุ่มนะครับ เขาเข้าตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็ถือ 500 กว่าจุด ประมาณ 400-500 จุดนะครับผม ก็ถ้าเราดูตรงนี้ครับ เป็นแนวรับ โครงสร้างตลาดเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วเขาก็มาเข้าตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็ไฮไลท์สีน้ำเงินไว้นะครับ เผื่อไป backtest นะครับ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนเทรดวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับผม วันนี้ ช่วงบ่ายน่าจะคึกคักนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับผม ขอบคุณครับ